บายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวหล้าสิ ไปเบิ่งฝนฟ้าคะนองคือเก่าเนาะ สืบต่อจากมื้อนั้นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนตกแห้งกว่าเก่าเด้พี่น้อง จังใดก็ขอให้เป็นกำลังใจให้บ่าวหล้านี่เด้อ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ บัดนี้เราก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง สืบต่อจากมื้อนั้น แต่ว่ามื้อนั้นฝนตกบ่ค่อยแห้งปานใดมื้อนี้ฝนตกแห้งกว่าเก่าเนาะ สังเกตเบิ่งแม่พี่น้อง มื้อนั้นน้ำน้องบ่าวหล้าเองก็บ่ได้ขึ้นหลาย ส่ำมื้อนี้แต่มื้อนี้เบิ่งเกือบสิล้นฮอดฝั่ง สังเกตเบิ่งน้ำห้วยก็ ขึ้นหลายเลยพี่น้องมื้อนี้ ว่าน่ะบ่าวหล้าเว้าเอาได้ เบิ่งเอานำกันนี่แหละว่าขึ้นน้อยคือขึ้นหลายจังใด เวลาถ่ายมื้อนั้นน้ำบ่ได้หลายปานนี้มื้อนี้เกือบสิล้นฮอดคัน สังเกตเบิ่งน้ำห้วยก็ ต่าง มื้อนั้นกับมื้อนี้ เบิ่งน้ำแถวอันสวนมันนี่ก็มื้อนั้นบ่ได้มีเลยพี่น้อง มื้อนี้โอ้ยสิท่วมหมดสวนมัน เบิ่งขึ้นไปตามร่องมัน น้ำมื้อนั้นบ่ได้มี มื้อนี้นี่บ่ธรรมดาพู้น น้ำขึ้นมาจนสิถึงห้องน้ำเก่าของบ่าวหล้า สิพาเลาะเบิ่งแถวทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้อง อ้าแต่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเจ้าปั่นคันนาฝนตกตกพี่น้อง เบิ่งน้ำน้องอันนี้ก็สิท่วมฮอดเถียงพี่น้อง เห็นบ่ คนในแห้งไปใช้ได้นี่ ลิ้นมัดมือมัดมือ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็เต็มหมด ให้ น้ำ เห็นบ่เขาเจ้าปั่นคันนา แข่งคนปั่นเลย ว่าเว้าง่ายๆก็ข้างหนึ่งอีก ข้างนี่ก็พูเต็มน้ำมันมาหากินกลางค่ำกลางคืนนี่ป๊าดกบเขียดก็หลายพี่น้องเอ้ย ส่วนคลิปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดขอให้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจต่อสู้เพื่อให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง